พับพกพานะครับเล่มใหญ่ๆนะครับแบรนด์ Cold Steel รุ่น ENGAGE นะครับงานสำเนานะครับสินค้าพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้พิเศษนะครับแบบสไลด์หลังนะครับ ระบบล็อกนะครับผมตัวนี้เป็นตัวช่วยเปิดนะครับ แต่ผมเปิดแบบสไลด์หลังนะครับนี่ครับพอสไลด์ปุ๊บใบก็จะตกนะครับเป็นตัวล็อกระบบล็อกนะครับผม ตอนเก็บก็สไลด์หลังนะครับ แล้วก็พับเก็บนะครับผมนี่เดี๋ยวจัดไวมากนะครับ เล่มนี้ยาวรวม แปดจุดสอง นิ้วนะครับ ชื่อรุ่น ENGAGE นะครับใบสองสีนะครับ ใบเหล็ก เอส สามสิบ วี นะครับผม ผิวเป็นสองสีนะครับ ตรงนี้เป็นขุ่น ตรงนี้เงานะครับผม สวยงาม ใบยาว สามจุดห้า นิ้วเลยครับ สันหนา สี่ มิลนะครับ ปลาย slope น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ เกือบเกือบสองขีดนะครับ หนักเอาเรื่องครับ เล่มใหญ่เหล็กหนาแข็งแรงนะครับเล่มนี้ ด้ามจับ จี สิบ นะครับ แกะลายสวยงามนะครับผม น็อตกลางเลสนะครับ แบบประกบนะครับ แกนกลางเป็นเหล็กนะครับ ตัวยึดแกนกลางเป็น เอ บี เอส นะครับผมสีดำ ด้านหลังมีกิฟต์เนปสแตนเลสนะครับผมพกพร้อมพกพานะครับ สามารถย้ายฝั่งไว้ด้านหน้าได้นะครับ สันท้ายมีรูคล้องเชือกนะครับผม เก็บไว้นะครับ เปิดลื่น เปิดเก็บ เปิดลื่นเก็บไว้นะครับเล่มนี้ สวยแน่นอนนะครับ ราคาเบาๆนะครับ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ แอด Line นะมาได้เลยครับ แอด แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ Cold Steel ENGAGE นะครับผมสนใจทักมาได้เลยครับ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ